สวัสดีครับ คนสัญจร Channel นะครับ บรรยากาศเช้า
สวัสดีครับ โจฮักนะสารคาม
ๆอ้าวคุณโจ คลิปเก่าๆที่คุณทำไปเกี่ยวกับ
ผมงอกกลับกลายเป็นดำ
อ๋อตอนนี้ผลิตภัณฑ์ยังอยู่
ปีแรก
อืม
อยู่สินะครับเพราะว่าผมยังใช้อยู่นะคนสัญจร
นี่ คือผมเขายังดกดำเลยคือ
คือคือคือนี่ผมห่างไปประมาณผมทดสอบนะห่างไปประมาณ สี่ห้า เดือนดูนะ
นี่
คือว่าไม่ใช้แล้วมันจะเป็นยังไง
คือ
นะครับ
เหตุที่ย้อนกลับมาตรงนี้คืออยากให้ทบทวนหรือว่า อะไรว่าเกี่ยวกับ ผมงอกอยู่มันดำได้ไงอะไรโดยที่ไม่ใช้เคมี
นะฮะ
อ่าโดยที่ว่า <coughs> ไม่มีผลเสียกับหนังหัว
มันเป็นอย่างนี้นะคนสัญจร
<coughs>
เรามาพูดถึงอายุกันดีกว่า
อ่า โอ้ถามอายุอีกอะ ไม่อยากบอก
และ
อะ
การมีวินัย
ใช่
นี่เรื่องสำคัญท่านผู้ชม
อืม
คนสัญจรถ้าผมบอกคุณแล้วคุณไม่ไปทำตามแต่คุณก็ทาบ้างไม่ทาบ้างได้ผลไหม
งอกเหมือนเดิม
ก็นั่นไง
อืม
เดี๋ยวแฟนคลับก็จะบอกว่าอ้าวและไอ้คนที่เสื้อลายเนี่ยมันก็ยังงอกเหมือนเดิมเพราะ
อืม
ไม่มีวินัย
วินัย วินัยในการรักษาตัวเอง
ถูกคนสัญจรแล้วเราเนี่ยเราก็เลยมาพักประมาณสักสี่เดือนแล้วล่ะ
อืม
เราอยากพักดูว่ามันจะเป็นยังไง
อ๋อครับผม ครับผม
อ่าแล้วเรามีผมงอกไหม
ก็มีแซมบ้าง
มีมีนิดหน่อยท่านผู้ชม
มีนิดหน่อย
เรื่องของอายุเนี่ยท่านผู้ชมว่าไหมตั้งแต่โจทำคลิปตัวนี้มานะก็มีการถกเถียงกันมากมาย
อืม ครับผม
นะครับใต้คอมเมนต์ก็หูด่ากันลั่นเลยแต่เราไม่พูดกันตรงนั้น
อืม
แต่เรามาบอกกันว่าคุณใช้ และก็ทำใช้บ้างหรือยัง
คือ เหตุที่ เรามาพูดกันเนี่ย คือคนใช้ได้จริงเห็นผลจริง
ถูก
เราถึงมาบอกกันอีกทีหนึ่ง
<coughs> แล้วก็มีวินัย
นะครับใช่ขอให้มีวินัยในการใช้ ไม่ว่าไม่ว่าตัวไหน
ไม่ ไม่ว่าสมุนไพรไม่ว่ายาอะไรก็แล้วแต่
ก็ ไม่ว่าคุณจะเป็นเบาหวานความดันเป็นโรคตับโรคไตอะไรแล้วแต่ถ้าคุณ
รูมาตอยอะไรก็แล้วแต่เนาะ
คุณไม่มีวินัยในการกินการใช้นี่ก็หายากนะ
จบ
ไม่หายเลยนะ
เหมือน เหมือนเบาหวานนะ
อืม
เหมือนเบาหวานก็ไปกินกล้วยไปกินอ่าส้มเขียวหวาน
ใช่คุณกิน
น้ำตาลก็ขึ้น
คุณกินชาแก้เบาหวานหรือยาลดเบาหวานของโรงพยาบาลหาเหวอะไรก็แล้วแต่ละ ถ้าคุณยังกินกล้วย กินผลไม้กินส้มกินอะไรพวกนี้ซึ่งก็
กินอะไรที่มีน้ำตาลเยอะ
สูงปี๊ดเลย
ผลไม้ที่มีน้ำตาลสูง
สูงปี๊ดเลย อืม
นะครับ
คือเลยมาพูดกัน นี่
เราก็ ที่คนสัญจรที่เรามาพูดกันวันนี้ที่ที่ที่เท้าความเดิมนะ
ครับ อ่าอ่าอ่า
ผมดังมาจากคลิปอะไรรู้ป่ะ
คลิปอะไร
ผมงอกกลับกลายเป็นดำ
โอ้มีนาคุณ
ปีนี้เป็นปีที่สามแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
อ่าปีนี้เป็นปีที่สามนั่นผู้ชม
คลิปนั้น
ต้องชูสามนิ้วนะครับ
คลิปนั้นที่โจทำขึ้นมาเนี่ยซึ่งคลิปนั้นผม คือเรายังไม่ได้ทำแบบร่วมกันอย่างนี้
ใช่ก็คือ
คือต่างคนต่างแยกกันทำ
ก็คือโจฮักนะสารคามทำคนเดียวท่านผู้ชม
ครับ
แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ทำคลิปแรก
อืม
แต่คลิปแรกที่ผมทำกับคนสัญจร Channel ท่านผู้ชม
ครับ
เป็นคลิปที่ว่าเส้นผมเขาไม่มีแล้วเขามีปัญหาเรื่องเส้นผม
ใช่ อืม
ปัญหาเรื่องไม่ใช่เรื่องเส้นผมนะเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์ของบริษัทดังๆอ่ะ
อืม คือทำให้ผมร่วง
แล้วใช้แล้วทำให้ผมของคนสัญจรร่วง
อืม
แต่ว่าผลิตภัณฑ์ตัวนั้นพอมาใช้กับคนสัญจรแล้วมันไม่เหมาะ
ใช
ที่ไม่เหมาะนี่เพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับอาการผมร่วงทั้งหมดเลยคนสัญจร
่ อืม นี่นี่นี่ใช่ไหมผมงอกกลับกลายเป็นดำ
คือมันเหมาะสำหรับคนที่มีเส้นผมอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ครับผม
ไม่ใช่คนที่มีปัญหาแบบ
อืม
อ่าแบบผมร่วงจนจะหมดเหมือนเหมือนคุณหรือใครๆอย่างเงี้ยนะ
เออ คุณคุณเอ่อจากสมุนไพรเนี่ยกี่ชนิดเนี่ยตัวเนี้ย
อันนี้ประมาณสี่ชนิดท่านผู้ชม
อ๋อสี่ชนิดนี่นะ
ผมงอกกลับกลายเป็นดำ ปีสามนะครับคนสัญจรถามไหมว่ามีอะไรบ้างในเนี้ย
ก็ ไม่บอกดีกว่าไม่ถามดีกว่า
เพราะว่าใน
ถามแค่ว่า อ่า เอฟ ซี หรือว่าคนที่ซื้อไปใช้นี่ โอ้โหประเทศอะไรบ้าง จากใช้
อังกฤษ นอร์เวย์สวีเดนเดนมาร์ก
เออ
และก็ อังกฤษอังกฤษนี่ส่งมาสั่งมาซื้อเลยโดยเฉพาะเลยนะ
อืม จ้ะ
แล้วก็เบลเยียม
อืม
อเมริกา
ผลตอบรับคือ
ผลตอบรับคือเงียบ
คือเขาบอกว่าเออ
<laughs> ไม่ใช่คือเงียบคือคือว่า เราเราก็พูดตรงตรงตรงนะ
อ่าตรงๆนั่นเนี่ยถามกันตรง
เพราะว่าสมุนไพรพวกนั้นมันไม่มีอยู่ในบ้านเขา
ๆใช
คน่สัญจรที่เขาเงียบเนี่ยเพราะว่า
ใช่ ครับ
แล้วผมก็ไม่ได้ทำได้แบบว่าคือผมอะตัวผมอะทำใช้อยู่แล้ว
อ่า
แต่สำหรับคนที่เขา การขนส่งนะคนสัญจร
อ่ามันอยู่ที่ขนส่งด้วย
การขนส่งแล้วก็มาเจอช่วงโควิดอีก
โควิด
แล้วก็การมีวินัยก็เลยตกควบลงไปเลย
ไม่อ่าที่ว่าผลตอบรับที่นี่คือเขาใช้แล้วนี่ คือเขามาด่าไหมหรืออะไรไหม
ไม่ไม่ไม่เขาก็บอกว่า ทำให้เส้นผมเขา
อ่า
นุ่ม
มีน้ำหนัก
มีน้ำหนักแล้วก็หนังศีรษะไม่คัน
อ๋อ
ที่เป็นรังแค
ครับ
แล้วก็ผมก็งอกช้าลง
อืมนี่
อันนี้ก็คืออันนี้บางคนว่างอกช้าลงแต่บางคนบอกว่า ผมงอกกลับกลายเป็นดำเนี่ย
อืม
มันเป็นคำถามที่แบบว่า มีวินัยหรือเปล่า
อืมนี่คำถามถามกลับมีวินัยหรือเปล่า
ใช่ มีวินัยหรือเปล่าเพราะฉะนั้นโจเนี่ยอายุห้าสิบสี่ย่างห้าสิบห้าท่านผู้ชม
อ่า อืม
การที่การที่ผมใช้มาตลอดเนี่ยเพราะว่าตัวเองมีทำเอง
ครับ ใช่ก็ทำเอง
คนสัญจรผมทำเอง
<laughs> นี่ครับ
ผมทำเองท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วของผมเนี่ย
อืม
มันหาง่ายไง
มันหาง่าย
แล้วคนอื่นน่ะ
อืม
มันหายาก
ไม่เฉพาะใน ประเทศที่ กล่าวมานะครับในไทยก็มีเยอะที่สั่งซื้อไป
ในไทยก็เอาในไทยเอาว่ายังไงก็คือว่า
เออก็มีเยอะ อืม
เขาใช้แล้วก็คือ ผมเขาเนี่ยนุ่มสลวย
อืม
สวยงามนะครับ
ครับ
เพราะเขามีสมุนไพรที่ชื่อว่าบอระเพ็ดผสมอยู่ในนี้ด้วย
อืม ก็เป็นหนึ่งแหละครับแต่ว่า มันก็หลายอย่างและ
ใช่หลายอย่างแต่ว่า
มีกรรมวิธี
คืออย่างนี้คนสัญจร
เออ
เราน่ะจะลงวิธีการทำตัวนี้ให้อีกรอบหนึ่ง
อืม ครับผม
ถึงเราจะมาพูดเอาพูดโจจำหน่ายเลยนะ
อืม คือ
แต่ว่าแต่ว่าคุณสามารถทำได้ถ้าคุณมีวัตถุดิบ
คือ คือทักมาใต้คอมเมนต์ทางทางอยู่ในคลิปเราจะพูดราคานี่ไม่ได้ละ
นะฮะ
อ่าใต้คอมเมนต์มาเราจะตอบเราจะคุยกัน
ครับ แล้วโจก็จะมีพวกสเปรย์นี้ให้ท่านผู้ชม
อืม
อันนี้สำหรับขวดสเปรย์อันนี้คือแถมนะ
อ่าเนี่ยอ๋อคุณโจจะแถมตัวนี้ไปด้วย
อันนี้คือแถม แถมตัวนี้ไปด้วยแล้วก็สะดวกใช้นะครับ
ครับผม ครับผม
ใช้เช้าเย็นท่านผู้ชม
เออเช้าเย็นให้มีวินัยนะอย่างที่บอก
เช้าเย็น อ่า คนสัญจรคุณดมหรือกลิ่นกลิ่นอะไรหรือเปล่า
อืม
จะให้คุณดมนะ
โธ่ <laughs> โอ้ กินน้ำหอมหอมเลยครับตัวนี้
อันนี้ใส่กลิ่นกุหลาบ
อื
กุหลาบผู้ดีอังกฤษนะท่านผู้ชมอันนี้โจโจโจทำใส่ลงไปนะครับแล้วก็เราต้องแต่งกลิ่นบ้าง
ม นี่เลย อ่าตรงนี้คือเท้าความ
เท้าความเดิม
แต่มีผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ตามตัวนี้ออกมาอีก
คือคือคือจริงๆแล้วคนสัญจรเราเรามาพูดเนี่ยเขาเข้าใจเขาอาจจะแบบว่าบางคนอาจจะงง
อ่า ครับ
คือผมงอกกลับกลายเป็นดำเนี่ยเฉพาะคนที่ มีเส้นผมอยู่แล้ว
มีผม มีเส้นผมอยู่แล้วนะครับ
นะครับ และชะลอการงอกของเส้นผมได้ดี
ครับผมอ่า
นะครับ หนังศีรษะท่านใดที่เป็นรังแค
อืม
หรือแพ้พวกยาสระผมยี่ห้อดังๆก็แล้วแต่เราจะไม่พูดถึงว่ายี่ห้อไหน
ครับ อ่า ครับผม
แล้วก็ร่วงเป็นกระจุก
อืม
เราก็จะพูดกันต่อไปนี้ว่า สมุนไพรชนิดนั้นนะครับที่เราได้ทำมาเป็นผลิตภัณฑ์แล้วเป็นขวดนะคนสัญจรเนาะ
ผลิตขึ้นมาแล้ว
นะสำหรับคนที่มีปัญหาคนสัญจรเอาเรามาโชว์กันสักนิดหนึ่ง
ช่วย กระตุ้นให้ผมงอกใหม่
คือ
นี่
คนสัญจรผมขอดูผมคุณได้ไหม
ก็นี่ครับ จาม คือนี่ครับ
คนสัญจรไม่ใช่ว่าเราหัวหัวเราะเพื่อนนะ
ไม่
คือครั้งแรกที่เราไปใช้กับเพื่อนเนี่ย
มันยังมีเยอะ
คือเส้นผมคนสัญจรเขาไม่มีท่านผู้ชมแต่ว่ามันงอกอยู่แต่มันงอกเส้นลายๆ
ครับผม อืม
แต่นะครับมันเฉพาะผมงอกกลับกลายเป็นดำ
คือตัวนี้
เพราะฉะนั้นมันจะเหมาะสำหรับเนี่ยเจ้าเจ้านี้
ครับผม
นะครับเหมาะสำหรับคนนี้
อ่า
แต่ว่าไอเนี้ย
ลายตัวนี้ เราผลิตขึ้นมาใหม่คือเป็นตัวที่ช่วยกระตุ้น
กระตุ้นการงอกของเส้นผมท่านผู้ชม
ครับผม นี่
อ่าวันนี้มาแปลกนะครับ
มาอีกแปลกเลยเออ
อ่า คนสัญจรพอเราทำวันนี้นะช่องอื่นๆก็จะมาทำอีกแล้ว
ไม่เกี่ยวไม่ไม่
มันไม่เกี่ยวเลยนะ
ไม่ กล่าวถึงไอ้ช่องไอ้พวกนั้นละ เราเอาเฉพาะของเรา
เออก็คือ
<laughs>
อยากจะลอกก็ลอกไปเถอะ
ครับผม
เอาลอกไปเลยนะครับแต่นะครับแต่นี่ก็คือว่าการงอกของเส้นผมโดยเฉพาะเลยคนสัญจร
นี่ครับ
วันนี้จะเป็นวันแรกที่คุณจะใช้นะ
ครับผมเป็น อี พี หนึ่ง ของ สมุนไพรช่วยกระตุ้นผมงอกใหม่
เพื่อน ทดลองมาแล้วนะแต่เราจะอุบไว้แต่เราจะทดลองกับนายวันแรก
นี่วันแรกที่ผมจะใช้
ใช่
แล้วผมจะทำคลิปอีกทีหนึ่งตอนครบ หนึ่งเดือนของขวดนี้นะครับ
หนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือน
ทุกเดือน
เราจะทำคลิปทุกๆเดือนเดือนละครั้ง
ครับผม
ท่านผู้ชมเกี่ยวกับ การงอก กระตุ้นของเส้นผมเนี่ย
ใช่ครับผม
นะครับ
นี่ครับดู
เอา
นี่ครับ
ใช้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเลยคนสัญจร
นี่เป็นสเปรย์
อย่าฉีดมาทางหน้าเรานะ โอ้โห
นี่ แค่นี้ครับผมฉีดพ่นในทั่วแล้วก็
สองถึงสาม สองถึงสามพ่นพอคนสัญจร
ครับแล้วก็นวดคลึงให้ทั่วหนังศีรษะ
อ่าแล้วมันสะดวกใช้
คือไม่ต้องใช้แฉะเกินไป
คืออย่างนี้นะครับผมก็จะมาเท้าความเดิมสักนิดหนึ่ง
ครับผม อ่า
ที่ผมเอาคนสัญจรมาวันนี้เพราะว่ายังไงรู้เปล่า
อืม
เรามีตัวอย่างที่ต่างหากแล้วแต่เราไม่เอามา
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เราจะเอาแบบนี้ นะครับเพราะผมจะเอาแบบนี้ก่อนนะครับ
อืม คือ ตัวอย่างเนี่ยเราพักไว้ก่อนไม่
คือ
โฆษณา
คืออย่างนี้นะคนสัญจรว่าคนสัญจรมีปัญหาเรื่องของแต่ก่อน
เออ
เราเรียนเทคนิคด้วยกันนะ
ครับ
ผมเขาเยอะกว่าผมอีก
โอ้รอตอนก่อน
คือหล่อไม่เสร็จนะครับแต่ว่าผมเขาเยอะแล้วทีนี้เขามาร่วงเพราะการใช้แชมพูยี่ห้อหนึ่ง
ครับผม
แต่ผมไม่บอกหรอกนะครับแต่ยี่ห้อนั้นก็ดังเหมือนกันแต่ก็ทำให้ผมร่วงเป็นกระจุกกระจุกเลยนะครับจะไม่ออกชื่อ
จนปัจจุบันนี้ใครใช้ไอ้ตัวนั้นก็ร่วงหมดครับ
แพ้นะ
ใช่ใช่
มีบางคนหลายหลายคนแพ้นะครับ
อ่านี่ครับ
แล้วพอทาแล้วนี้นี่เราก็ไม่ล้างออกนะท่านผู้ชม
ไม่ต้องล้างครับปล่อยไว้เลย
ตอนตอนเย็นเราก็อาบน้ำปกติ
อาบน้ำปกติล้างผมบ่อยแล้วก็ไปทำแบบเมื่อกี้นี่อีกที
เราก็จะมาทาปกติ วันนี้เป็นวันแรกที่ผมจะทดลองกับคนสัญจรชาแนลนะท่านผู้ชม
ครับผม ใช่ครับ อืม
เราจะทำทุกๆเดือนให้ครบสามเดือนแล้วเราจะมาดูเส้นผมคนสัญจรเป็นอย่างไรนะครับ
ใช่ครับ เรามาดูกันว่า
คือ
ครบเดือนแล้วคนสัญจรจะเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงเออ
คือคนคือคนสัญจรเนี่ยเขาไม่ได้เขาไม่ได้ล้านตั้งแต่กำเนิด
กำเนิดไม่ใช่ครับผมกรรมพันธุ์ก็ไม่มี
เขา กรรมพันธุ์ไม่มีแต่เขามาร้านเพราะว่าใช้แชมพูยี่ห้อหนึ่ง
ใช่
ยี่ห้อดังซะด้วยสลวยสวยงามอย่างนี้เลยท่านผู้ชมสะบัดเลยนะครับแต่เราไม่พูดถึง
<laughs> ไม่ต้องเอ่ยไม่ต้องเอ่ย
มันมีหลายยี่ห้อ
ครับผม
นะครับที่ทำออกมาแล้วทำให้เขา มีอาการผมร่วง
แบบนี้ครับแบบ
ไปทุกๆที่แล้วไม่มีปัญหาคนสัญจร
ฮะ
คือมันไม่งอกให้
ไม่ครับ
แต่ตัวเนี้ย
คือ ไปหลายคลินิกแล้ว
คนสัญจรผมจะทดสอบกับคุณอยู่ประมาณสามเดือนนะ
ไปบ่อยไปเยอะ ก็
ต่อไปเนี้ย
สามเดือนขึ้นไปละครับ
นะฮะ
คือครบสามเดือน ครบเดือนเรามาทำคลิปแบบนี้อีกทีหนึ่ง
คือพอพ่นสองสามพ่นแล้วก็ลูบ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 
ใช่ให้ผมมันแห้งไปหรือว่านวดกลึงเอาหวีก็ได้หวีกระตุ้นรากผม
เพื่อนดูผมเราหน่อยนี่ว่ามันบางหรือมันหนาไหมก็ปกติใช่ไหม
อืม ปัญหาปกติครับปกติ
เพราะฉะนั้นโจก็ยังจะทาท่านผู้ชมเพราะว่าอ่าจริงๆแล้วโจใช้ผมงอกกับกลายเป็นน้ำคือชะลอนะครับ
อืม ครับผม
ชะลอการงอกของเส้นผมด้วยนะครับแล้วก็เส้นผมรู้ป่าวว่ามัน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 จะจากงอกมันก็จะกลายเป็นสีเทาเพราะว่ามันจะแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ
ใช่ อืม ใช่
ต้นเหตุก็คือตรงรากของเส้นผม
อืม
ให้ถูกหนังศีรษะนะครับไม่ใช่
ครับผม
ไม่ใช่พ่นใส่เส้นผมนะครับ
ใช่ใช่
ต้องถูกหนังศีรษะแล้วก็คลึง
ต้องโดนหนังศีรษะ
อ่านะครับตัวนี้เหมือนกันนะครับ อ่าตัวนี้ก็คือเป็นสูตรทำให้กระตุ้น
กระตุ้นให้ผมงอก
การงอกของ
เส้นผม
เส้นผม
ครับผม
คนสัญจรคุณเป็นมากี่ปีแล้ว
โอ้ตั้งแต่เรียนเทคนิคก็หลายปีอะตั้งแต่
หลายปีนะ
ตั้งแต่ปวชที่เริ่มร่วง
เริ่มร่วง
เริ่มร่วงมาปุ๊บพอปีสี่เจ็ดก็เข้ากรุงเทพไปทำงานที่กรุงเทพบริษัทนะ
กรุงเทพอ่าฮะ
เงินเดือนออก
ไปหาซื้อ
วิ่งหาแต่คลินิกที่แบบว่า
วิ่งหาแต่คลินิก
แฮ นู่นนี่นั่นตามประตูน้ำตามอะไรที่ดังๆอ่ะ
ไม่ได้เรื่อง
หมดเงินไปเยอะ
ไม่ไม่ไม่ได้เรื่องเลยใช่ไหม
ใช้เขาบอกใช้ไปประมาณสองสามขวดผมหยุดร่วงใช้ไปสี่ขวดแล้วยังร่วงอยู่เหมือนเดิม
ขวดละพันสองพันก็ไม่เหลือ
โอ้โหมากกว่านั้นอ่ะ
ขวดเท่าไหร่ตอนนั้น
ตกสามพันกว่าบาทสามพันห้าต่อขวด
ก็ไม่ได้เรื่องเลย
ไม่ได้เรื่องครับผม
เอาฉะนั้นท่านผู้ชมเราก็จะใช้สมุนไพรแต่สมุนไพรในตัวนี้โจจะไม่บอกแนวนะครับ
คือ
เพราะว่าจะอุบไว้นะครับ
คือบอกไม่ได้
บอกไม่ได้แต่
บอกบอกได้แค่ว่าจากสมุนไพรครับผม
แต่ตัวนี้ผมบอกไปแล้ว
ครับผมแต่
นะครับแต่ตัวนี้ผมบอกไปแล้ว
แต่มันมากกว่าตัวนี้บอกไม่ได้ตัวนี้
ตัวนี้เฉพาะกระตุ้นการงอกนะของคนสัญจรกระตุ้นการงอก
คือคอมเมนต์มามาพูดคุยกันก่อน
อ่า
ครับผม
แต่ถ้าหลายๆคนมาบางคนอาจจะคอมเมนต์ด่าคนสัญจรด่าโจฮักนะสารคามคุณจะว่ายังไง
ครบ สองเดือนสามเดือนจะด่ากลับ
มาดูอีกที
ใช่ครับ
มาดูอีกที
อย่าเพิ่งตัดสินใจ
คือจริงๆผมจริงๆแล้วผมก็มีคนทดลองใช้มาแล้วคนสัญจรแต่ว่าแต่ว่าผมเอาคุณนี่แหละมาโชว์อย่างนี้แหละ
ใน ใช่ เราไม่บอก ทำคลิปผมเป็นตัวอย่างแต่ว่าคลิปที่คนใช้งานได้ผลเนี่ยเราเอาไปไว้ก่อนพักไว้ก่อน
อ่า ทีนี้
จะไม่ใช้
ทีนี้ยังไงรู้ป่ะเพื่อน
เออ
ถ้าคนสัญจรใช้ตัวนี้นะครับสมุนไพรที่อยู่ในขวดนี้
ครับ อืม
นะครับงอกมาในช่วง สามถึงสี่ เดือนไปแล้ว
อืม
ผมจะให้เขาใช้ตัวนี้เพราะว่าสูตรผมงอกกลับกลายเป็นดำต่อเลย
ครับผม
เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่า
อืม
เราเริ่มมีอายุมากขึ้นมันก็จะงอกไปตามวัยใช่ไหมเพื่อนแต่เราจะชะลอการงอกของเส้นผม
ใช่ ธรรมชาติอยู่แล้ว ครับผม
ทำให้สูตรผมงอกกลับกลายเป็นดำ
นี่
ปีสามไปแล้ว
ครับ
นะครับ
เออ
วินัยเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุด้
ได ครับตัวนี
สำหรับทุกๆท่าน
้ ตัวนี้ใช้เช้ากับเย็น
นะฮะ
ต้องต้อง คือใหม่ๆต้องวินัยต้องสูงมาก ต้องใช้ให้หมด
ถ้าคนลักษณะเหมือนกับคนสัญจรชแนลนะครับก็คือไม่ว่า
ครับผม
บางคนนะคนสัญจรที่ผมสืบทราบมาว่านะก็คือเป็นตำรวจแล้วก็ใส่หมวกกันน็อก
อ่า อืม อ่า
อ่าใส่หมวกอะไรอ่ะ
ใส่หมวกจราจรอะไรซึ่ง
ใส่หมวกจราจรที่
มันมีอับแล้วก็
มันอับชื้น
อับชื้น
และหนังหนังศีรษะมันก็คือหนังหัวมันนั่นแหละท่านผู้ชม
ใช่ครับผม
แล้วแล้วหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะมีการแพ้ยาสระผมหลายๆคนเออหลายอย่างประกอบกันท่านผู้ชมเราก็มาคุยให้ในคลิปนี้ได้กระจ่างเลยว่า
หลายๆอย่าง อ่า ครับผม
คนที่มีปัญหาเนี่ยไม่ได้ล้านแต่กำเนิดเนี่ยเราจะใช้ตัวสมุนไพรชนิดนี้
จะแก้ไขยังไงนะครับผม
กระตุ้นการงอกของเส้นผม
ครับ
นะนะครับ เดี๋ยวนะครับกล้องจะล้มคนสัญจรตั้งใหม่ก็ได้นะครับผมโอเค
นี่ ครับผมอ่า
น่าจะอยู่แล้วนะลมแรงท่านผู้ชมเพราะว่า
<laughs>
วันนี้จึงเที่ยงและยังยี่สิบสององศาอีก
ลมมันแรงลมมันแรงอ้าว
อ่าเดือนกุมภาพันธ์ยังจะมาหนาวอีกเนาะ
ตบท้ายมีอะไรตบท้าย
ตบท้ายคนสัญจรเอาอย่างนี้
ไอ้ไอ้ไอ้ตัวนี้นี่ ที่เราคิดค้นกันมาใหม่นะครับ
อ่า
อืม
อ่าคอมเมนต์ได้เลยนะท่านผู้ชมอันนี้ก็คือว่า
ครับผม
ท่านผู้ชมสามารถที่จะสั่งกับเราได้เลย นะครับ
อืม
สำหรับคนที่มีปัญหาหนังศีรษะที่แบบว่า อ่าล้านไม่ใช่ไม่ใช่ตั้งแต่กำเนิดแต่ล้านด้วยการแพ้สารเคมี
ครับผม
นะครับสารเคมีแล้วก็แพ้จากการใส่หมวกกันน็อกใส่อะไรที่เป็นเชื้อรานะครับแล้วก็ทำให้ผมร่วงแพ้แชมพูสระผมแพ้ยาเคมีต่างๆ
คือคอมเมนต์มาแล้วก็มาคุยกัน จะได้ร่วมหรือว่าจะร่วมกับทดสอบพร้อมไปกับผม
ครับ
ก็ได้ครับผม
ครับ
เออเราจัดการให้
อ่าฮะ
นะครับก็ มาคุยกันใต้คอมเมนต์ครับ
อันนี้เฉพาะที่ศีรษะเหมือนคนสัญจรชแนลนะท่านผู้ชมแต่ว่านะครับถ้า
ครับผม
ลักษณะคนสัญจรถือไว้คุณ ถ้าลักษณะนี้ต้องเหมาะกับโจฮักนะสารคามนะท่านผู้ชมเพราะว่านะครับ วัยของเราก็เนิ่นนาน
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะมาชะลอและทำให้เส้นผมกลับกลายเป็นดำท่านผู้ชมผมงอกกลับกลายเป็นดำและชะลอการงอกของเส้นผมนะครับ
อืมครับผม
วันนี้เราก็นำสิ่งดีๆมาบอกนะครับ
ครับ
ว่า อะไรเป็นยังไงนะครับแต่สูตรเนี้ยโจเคยบอกตั้งนานแล้วนะครับเออคนสัญจรผมพูดสักหน่อยนึง
ครับ อ่า
ยาสระผมที่หลายๆคนมีปัญหาคือยาสระผมของผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นแนะนำให้ใช้ยาสระผมของเด็ก
ครับ
ยี่ห้อใดก็ได้นะท่านผู้ชมอันนี้คือยาสระผม และต้องเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่นะ
ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยน
อ่าต้องเปลี่ยน
ครับ
ต้องหันมาใช้ของเด็กถามว่าโจใช้อะไรของของเด็กโจก็ใช้แชมพูของเด็กแล้วทุกวันนี้
อืม อืม
ตั้งนานแล้วนะ
ครับทุกคนทุกวัยแหละครับต้องเปลี่ยน
ผมใช้เนี่ย อืม เพราะว่าอย่าลืมนะว่ายา ยาสระผมของเด็กเนี่ย
อืม
จะมีกรดอ่อนๆเท่านั้นนะครับ
อืมอืม
ไม่ทำให้แพ้
ครับ <laughs>
อ่านะครับผม
ครับ
โอเคนะครับ
ครับผม
สำหรับชุดผมงอกกลับกลายเป็นดำและนะครับ อาคนสัญจรชูสักหน่อยนึงนะครับ
ครับผม
กระตุ้น นะครับการงอกใหม่ของเส้นผม
ครับ
นะครับก็อยู่ในขวดประมาณนี้ท่านผู้ชม
ครับผม
อันนี้ใช้ได้ประมาณเท่าไหร่คนสัญจร
เดือนหนึ่งครับผม
ขวดนี้จะใช้ได้อยู่ประมาณเดือนหนึ่งนะครับอ้าวโอเคนะครับ
ขวดหนึ่งต่อเดือนครับผม
ผมงอกกลับกลายเป็นดำนะครับและก็สูตรผมงอกใหม่นะครับกระตุ้นรากผมนะกระตุ้นเส้นผมใหม่
ครับผม ครับผม ครับ
ชะงัดนักแลเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ